สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านครับผมลุงเขียวเสียไดสารครับผม
ครับลูกกอดเซียนอีสานครับผม
เอาท่านนี่กะลุงโตคือเก่าครับผม ครับ
ครับ
เพราะว่ามือนี่สิมาแบบไม่พี่น้องสิไปแบบไม่ลุงกวนคือเอาเคียงมานำนี่
ว่ายพูดแล้วบินล่อง แม่น้ำซีไปเลยล่ะครับ
เพราะว่ากะคือเก่าพี่น้องกะหาปลาคือเก่าเพราะว่า แฟนคลับ FC ก็ว่าหาตาปลาตาปลามันบ่มีแนวสิไปพี่น้องเอ้ย มันก็ต้องหาปลาคือเก่าเนาะลุงกวนเนาะ บาดนี้มามื้อนี้สิใส่เคียงพี่น้องลุงตัวใส่เคียงเฮาจะเอาเคียงใส่ทางไหนลุงตัว ลุงกวนเอาใส่ทางไหน
ครับท่านหูอยู่
เอา ลุงตัววาวใส่ทางนี้พี่น้องกะติดตามเมืองตอนเอาเคียงใส่พี่น้อง เอาพี่น้องมื้อนี้ ไปแบบไม่เอาลุงตัวกันปะ สิขึ้นไปไกลวะเนี่ย
หมดแล้วเคียนหมดแล้ว
โอ้เขาเลยใส่หางกันปะ โอ้เคียนใส่อันลุงกวนสิไปเคียนดิ ไปพุ่นเตะ โอ้ไปเคียนวางย่างพะนะพี่น้องเอา ไปเบิ่งพี่น้อง
ยับไปนาอีก
เนี่ยไปไหนอีก เอาติดตามเบิ่งครับผม
ยับไปหัวมันลง รอดไปเป็นสีน้ำเขาดาก
เอาติดตามครับผมไปเรื่อยๆพี่น้อง มื้อนี้ไปไกลพี่น้องมื้อนี้ไปไกล ได้ยินว่าเคียนวังย่างพะนะพี่น้องขึ้นไปไกลอยู่ลุงตัวพาไปไกลพี่น้อง จากพี่ขึ้นไปกับประมาณจะโลลุงกวน80 โลพี่น้องเขาสิไปมื้อนี้สิไปหากินทางไกลครับผม กะติดตามเบิ้งน้ำกันพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ครับเบิ้งบรรยากาศไปเรื่อยก่อนเนาะลุงกวนเนาะ เอา นี่ครับผมไปแล้วพี่น้องมื้อนี้
มือพดปลาบ่ถือทางเลย เป็นภาษาเลยพดปลา โอ้โหยังเอาเขาถังเลยเพราะปลาบ่ประมาทได้ ไม่ใช่ขาบ่ประมาทได้เลย
เออเอา
ไม่ได้เรื่องประมาทได้เลย
ไล่กันทั้งสี่กับสุดยอดอ่ะลุงตัวเอ้ย
ว่าแล้วหาหกตัวกันถือว่าเท่แล้ว
กามกับกามต่อพี่น้อง เอา ปลายังเป็นทั้งสี่ทั้งตัว
ต้องไกล
อ๋อ เฮ้ยอยู่น้ำขาไม่แต่อยู่น้ำขามันไล่กันมาอีกแมนว่าติพูด <laughs> เอาเฮ้ยลูกกามเฮ้ยของเพิ่นคือกันแล้ววะพูดอ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ครับ
ปลา
โอ้บางตาคนละตา
บ่ปลา โอ้ยหลอด
ขันเป็นตาเจ็ดเส้นสิขันเป็นตากดเส้นสิเป็นไรลุงตัว
หลอดหลายตัวนี้เป็นยางเป็นยางตัวงาม
ขันตาเจ็ดเส้นรุ่นนี้เป็นบ่เตือก
ปลามันเป็นยางอยู่ปลาหนูอ่ะ
คือรุ่นไม่ดีเลยนี่
พยากรรม ปลาหนูว่าหลอดปลาขาวมันตัวน้อย
บ่อนว่าหันว่าเป็นปลาตองกาย
ที่เป็นปลายเป็นอย่างนะมันปลาหนูดิ
แมนปลาหนู
แม่งบักกามกูสิไปจังได้
หมูเป็นยางบ่ โอ ย
ยังมาตื่นมานี่นะ
เอาสิละเอาสิละมักสิละลุงตัวมักสิละเฮา
ทางนั้นเด้อทางนี้เด้อ
เอาสุดทางละพี่น้อง
กำตัวใหญ่ว่ะ
ทายทางไหนหลายเด้อทางบนหลายทายเลยยังไง
บักกาม เบิ่งกูแล้วพุ่นพุ่นพุ่น
ว้ายปลาหนูปลาหนูปลาหนูไง
เลี้ยวหมาละกูเบิ่น
ทนายบ่
มือสิสู้แล้วมือสิเส้นหาเสียมือสิสู้แล้วเสียสิเส้นหา
ขันซีซั่นหาสิครับก็นี่เห็นบ่ลุงกำ
ข้านปวดแม่นบ่ทันเขา
เด้
บ่ทันดอกแต่นี่ก็บ่ทัน
ตอนนี้หาเส้นกับสิพูดป๊อดเป็นแผงเลย
บ่แห้งหรอก
พูดสุดพูด
น้อยกว่า
มันก็ตัวใหญ่บางพ
ข่อยมาตะกี้
อ๋อมันคนละของเราหกของเราหาเนาะ
ข้าวปลา
หกหก
8เส้นลงรถตรงนี้
แต่ว่าก็บ่ถือว่าขี้ไล่ได้ซ้ำนี่
โอ้ยอยากได้รุ่นนี้ไหม
ตื้มกันหลายตัว
ก็แล้วแต่ละพี่น้องเนาะ
10กว่าบ้านก็พอแล้ว
มันถือว่าติทางลุมเต็มเลยนี่
ไม่โยงไงคือบ่ออกลุงโตอยู่ลุงโตไม่โยงมือบังคือบ่ออกงาไม่ย่ำกลางถือรุ่นสิกลางยากเด้
แห่เราตุ้ยห้อง
ดึงเลยดึงเลย
ว่าจะเสียวได้บ่ได้ดอกดางกู
เอาเจ้ายองกับไปรถน้ำตีก็ตีออกคือเก่าล่ะน้ำกลาง
กระจกบ่น่าเปียกเลยเนี่ย
เอ้ยเบิ่งในพี่น้อง
ตัวคนเอาเจ้า
เอาเอาเอา
ตัวเดียวบอกฟังเลยไปไง
เอา
บอกฟังเลย
นี่ก็ <laughs> ไม่ยังลูกโตนั่นเฮ้อ
หนู
เฮ้อ
หนูใหญ่วะ
หนูใหญ่อีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าตัวนั้นตัวขาดบ่อนปลาหนูดอกลุงตัว
จักปลายังแล้วดึกลงขวดเลย
คือว่าสิเป็นปลาแม่ว่าสิเขียวแต่ปลาข้าวปลาพวกนี้มันสิดึกดักดึกดักซื้อมันสิบ่ย่อมมันสิบ่
โอ้บักข้าวนี่สูดขวดคือกัน
เอาพี่น้องเบิ่งกันยาวๆเลยมื้อนี้ไป
กันกับกลางกัน อยู่ในบ่อพุ่นเด้อบัด
ฮะ
คักก็กลางในบ่อ
<laughs> ลุงตัวครับก็กลางได้บ่มาเลยพี่น้อง
บ่ได้ออกฟังกันตุ้ยเฮาไปนี่แต่น้ำ
เอาพี่น้องเอามาฮอดไอ้หนูแล้วพี่น้อง
ไข่บ่ทันเศร้าเลยไข่ไปเศร้าเลย
งานเบิดเด้อ
มีดตัวพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งบาดนี่เอาให้ลุงโต
ปลาสูตรบ่ต้องไทย
ฮะ
ปลาหนอง
โอ้ยโอ้ยใส่ปลายังก่อ
ปลาหนองปลาหนองปลาไทยดอกปลาสูตร
โอ้ยไม่ได้ไปหรอกแม่ยกให้พี่น้องเบิ่งแน่ลูกกำ <laughs> อายพะนะ
ไอ้คนปลาหนอง
<laughs> เพิ่นอายปลาสูตรพี่น้อง เอาเบิ่งลุงโตกะคือเก่าพี่น้องปลาหนู ตัวซ้ำซ้ำกลางอยู่ในอันหนองปลาเลี้ยงพะนะพี่น้อง
เบิดแล้วหนังฟังบ่ต่ำไหมโอ้เบิดดีๆ
โอ้กะย้อนเบิ่งเบิ่งเบิ่งกันของผู้ใดต่ำเบิ่งหลักของผู้ใดต่ำงักงักสุคนเนาะพี่น้องบ่หันแม่พี่น้อง
นี่เขาเผาเลยอุ้ยไม่ได้อุ้ยเขาเผาแล้ว
เอาจังได๋บ่บัดเท่ปลา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เซียนอีสานเด้อพี่น้องเด้อ
เพชรเพชรอีหยังนี่เพชร
เซียนอีสานครับ
เซียนอีสานเขา YouTube เลย
เพื่อนอีสาน
เซียนเซียน
เพื่อน
เซียน
เอาพี่น้องเบิ่งอันโอ้ตัวปรากฏเลยพี่น้องเบ้ยเบิ่งเลยว่านี่ถือทุกคนพี่น้องถือทุกคนแต่ว่าของลุงโตนี่สิหลายกว่าหมู่อยู่ดอกพอของลุงโตหาเส้นของกระเจ้า6เส้นกับบ่ลืมกันเนาะลุงโตเนาะตาดางเนาะลุงโตเนาะขัน7เส้นรุ่นนี้บ่ถือบ่ลุงโตหมูปลาปลาขาวบ่ถือกันบ่ รอดเพราะว่าเอารุ่นนี้แหละพี่น้องปลามันจังบ่อึดอยู่อึดกิน ถ้าปลาซิ่วเพิ่นก็ถือดอกพี่น้องเพิ่นก็เอาดอก
มีกามเอ้ย
อย่าปากอย่าปาก
ตายเด้อพญากามเอ้ย
ถาอยู่แล้วหมู่นั่น นี่แหละพี่น้อง
คันเรียนของไงมันมีดุนของไงเด้
รุ่นอยู่ลุงตัวเอานี่ควันเฮาให้มันชนะเพิ่น
มาแม่นเอาลงดังใหญ่ลงก็ได้ตัวบัด
คันบ่ถือจังเอาว่าติ สิว่างได้กัน
ของไงนี่สองโตขึ้นโป่งเกลือกเกลือกเกลือก
แม่น
เสียวลงบ่คัน
เอาลงดังใหญ่ลงก่อน
เอา
แต่ว่าเป็นบ้างมัน
พอลุงตัวว่าเอาดางมากมื้อนี้เฮาเอาดางใหญ่มานำคันบ่นั้นเฮาจังสิเอาดางน้อยลง
จังสี่แล้วบ่ทันเขาอยู่สี่แล้วเนาะ
โอ้มันก็เอาหลายไหม
หลาย เอาไปยังหลายสิปลาหน่อย
โอ้เป็ด พี่น้องว่าลุงตัวไปได้ตัวน้อยพี่น้องมาเอาเด้อพะยากกับมา มาพี่น้องมา เอาปลาไปกินน้ำกันเด้อปลาแม่น้ำซี่อยู่พี่ล่ะอยู่ ไต่เคียนบางอย่างมาจากหน่อยไม่พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ
ถอดฟังหมดเนาะ
อยู่ดังนี่น่ะ
อยู่ดังเลยเนาะ ปวด เจ้าว่ามันแม่นเบิด
กามเอ้ย ไอ้เจ้าดังห้างละบัดนี่
มาบ่ดอก4เส้นหาเหรียญหาเส้นนี่พอดีแม่น
เส้นกับบ่ตัวขี้ไล่
บ่เหรียญปลาหาเส้นนี่พอดีกับ4เส้นหาสิน้อยโพดแม่นบ่ลุงก่อน
หาเส้นหาพอดีหาเส้นหา6เส้น7เส้นไปเส้น6เส้นหา
แต่ว่า7เส้นรุ่นนี้เฮาบ่ถือมันถือมันตัวงาม
บ่หลอดตาเลยอยู่บ่ลุง หลอดตาหลอดตาโอ้ย
รอดตาล แต่ว่ารอดฟืด
รอดอืด <coughs> เอาพี่น้อง
ลุงเลยปลา
ห้อม
ข้าว
นี่ละลุงเขียวมักจังซี่ล่ะพี่น้องแต่ลุงตัวกับลุงกวนอยากเล่นตัวใหญ่พี่น้อง
หาเส้นก็ว่าตัวน้อยดอกปลา
บ่น้อยบ่น้อย ยังไปอีกก็ติลุงตัว ยังมีไปอีกเรื่อยๆอยู่ติ
นี่ไป
พุ่นน่ะพี่น้อง ปรากฏ เอาแต่ว่าตัวนี้มันถือสุปลาเด้มีปลากดปลาหนูปลา ยังกะตัวน้อยตัวใหญ่กับแกงมันคือว่าเนาะลุงโตเนาะ ลุงเขียวมักจังซี่ล่ะพี่น้องมักจังซี่ล่ะ
ใส่แตกว่ามึง
อันนี้เป็นปลากดว่าพี่น้องบ้านนี้ แม่พี่น้องเพิ่นสิกลางดางแล้วลุงโตยังเอาปลาท่านแล้วยังเป็นเบียร์เป็นหนาอยู่ เพิ่นถ่าคือเก่าล่ะพี่น้องทีมงานเฮาถ่ากันคือเก่าเป็นบ่ลุงตัว
จักแล้วทางเสียเขาหัวถ่าย เกิดไปโพด
ต่อไปเพิ่นสิเล่นดางห้างนี่พี่น้องบาดนี้สิเล่น7เส้น ให้9เส้นของลุงตัว คันลงจักเทียหนึ่งกันบ่คือจังสิเล่นดัง จังสิเล่นดังหาเส้นลงคือเก่า
ตายไงหันได้มันก็เป็นตัว ลึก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 
แต่ลุงเขียวว่าวันนี้ปลาบ่ผาดเป็นตัวนี้แหละพี่น้องพุ่นน่ะยังติดเป็นปุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เพิ่นว่าของเฮา บัดสิสุดพี่น้องปลาแม่ใหญ่ เอ้าลุงสีก็มานอนตัวลุงตัว บางสีเก่าเส้นบ่ค่าดินี่
บ่ค่า
บางสีมันก็นอนได้ปลาหน่อยปลาใหญ่แกมกันอยู่พี่น้อง คันนังสัตว์ปลาหนูบ่ถือดิคันเก่าเส้นปลาหนูบ่ได้ดิตัวน้อยซ้ำได้มานี่แม่นบ่ลุงก่อน
แม่น
ปลาหนูนี่ซ้ำได้มาดิบ่ถือพี่น้องปลาหนู แต่ว่าคัน
ปล่อยจ่อย
ปล่อยเลยติ โอ้ยมันหันปล่อยเลยพี่น้องโอ้ยพี่น้องเห็นบ่น้อลุงโตใจดี